อยากรู้นี่อยากเห็นมึงเนี่ยอยากเห็นมึงเนี่ย
มาดูเหลี่ยม
กูเก่งจังเลย
แปลกๆกันบ้างนะครับ
ไอ้ต้องเดี๋ยว
เหลี่ยมนี้เป็นเหลี่ยมลากยาว
ให้เดี๋ยวตรงนี้ก่อน
ตั้งแต่คืนวันเสาร์นะครับ ตอนนี้ก็ 11 โมงของเช้าวันอาทิตย์นะฮะ เหลี่ยมนี้ก็ มัดมือนะครับ ที่พม่าเขามีเหลี่ยมกระด้งนะครับตอนนี้เป็น ที่ติดชาร์จอยู่นะครับของเซปักตะกร้อนะครับ ของคนไทยเราก็มีนะครับเหลี่ยมมัดมือนะครับ ดูนะฮะมัดมือต่อ 2-1 ครับ เขาเป็นใครผมไม่รู้นะครับแต่ว่า มัดมือติดกันนะครับ ดูนะฮะ คิดว่าคลิปนี้น่าจะเรียกเสียงฮือฮาของ ชาวไทยได้ดีนะ พม่าเขามีเหลี่ยมกระด้งนะครับ ของคนไทยเราก็มีเหลี่ยมมัดมือนะ คะแนนอยู่ที่13-7นะครับเกม15นะ ไม่รู้เขาเล่นกันยังไงนะครับมัดมือเนี่ย
ไอ้มังไม่ยังขายได้เลย
คะแนนอยู่ที่13-7นะครับ เดี๋ยวดูซิว่าลูกนี้ฝั่ง บ๊อบบี้นี่จะเสิร์ฟยังไงนะครับ เอาทำยังไงครับลูกนี้ เอา ไปได้เฉยครับลูกนี้ โอ้
ไอ้แสงไปไหมแสง ปีใหม่แม่สอดกับกะเลพาไปน่ะ
เอาตรงนี้อยู่เฉยฮะ
เฮ้ย ไอ้โบมึงรู้จักกะเลไหม รู้จักปะ
เสียเองครับตรงนี้ ฟังคนเดียวนะครับเสียเองครับ
มึงตามกะเลมาเตะหน่อยดิ กะเลไหน นี่กะลารู้จักไหมกะลา ตีรีวะมันตามมามึงตีรีวะ เตะบอกเลยเข้ามาในสนามนี้เดี๋ยว กูกล้าตัวนะเว้ย ทุกคู่กะเลกะลา
คะแนนอยู่ที่13-7นะครับ
กะโหลกกะลาได้หมด
ลูกนี้ฟาวล์นะครับ
มึงตามกะเลมาเดี๋ยวกูส่งไอวินประกวดเลย
โอ้ ติยังไงวะเนี่ย ลูกเดียวเกมนะครับ คะแนนอยู่ที่14-7นะครับ โอ้หยอดดีครับตรงนี้
กันนั่นนี่กับว่าจับที่ตาแรกนี่ กาเลไหมมึงเสียใจเลยกาเลเสียตรงนี้เลย
ได้แต้มครับตรงนี้ อ๋อมัดมือเอาไว้เขายังเหยียบยังปาดได้ครับเหยียบได้นะครับ มาดูลูกเสิร์ฟเขาว่าเขาจะเสิร์ฟกันยังไงครับมัดมือผูกติดกันนะครับ โอ้โหลูกนี้เสิร์ฟดีครับ game over ครับ